แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99ครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างไฟต์นี้
วันนี้ก็ ชนะเก็บชัยชนะอีกไฟต์แล้วครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ น่าจะร่างกายไม่ค่อยดีครับพี่
อืม
ครับ
เรามั่นใจไหมว่าผลจะออกมาเป็นอย่างนี้เราคิดไหม
ก็ มั่นใจอยู่ก็ซ้อมมาดีเลยครับ
พี่เขาโดนอาวุธอะไรเรา
ก็ก่อนจะโดนหมัดฮุกซ้ายก็มีบวกศอกกันกับพี่เขาครับ
มีแผลแตกเกิดขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วจังหวะที่เราฮุกไปเนี่ยเราคิดว่าพี่เขาจะลุกขึ้นมาได้ไหม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าพี่เขาจะลุกมาครับ แต่ก็ไม่ไหวครับ
ก็เฮเลยนะ
ครับ
<laughs> อาชีพเท่าไหร่ครับ
ก็จากพี่โอม20,000ครับ
เดี๋ยวพี่โอม
ครับ
เราชนะมากี่ไฟต์แล้ว
ก็4ไฟต์ติดแล้วครับ
ชนะน้องมาหมดเลยโอ้โห
ครับ
แหมเดี๋ยวถามพี่โอมบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่โอมวันนี้น้องมาเป็นไงบ้าง
ก็น้องซ้อมดีมากๆครับน้องดีมากๆไม่ว่าจะเห็นร่างกายของน้องเองวินัยของน้องเองและผลงานช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็ เป็นคำตอบอยู่แล้วว่า น้องตั้งใจขนาดไหนครับ
วันนี้พี่โอมก็อัดฉีดไป
20,000ครับ ก็ให้น้อง 20,000
มองอนาคตน้องไงพี่
อะไรนะครับ
มองอนาคตน้องไงบ้างครับ
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ครับขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่แล้วที่สำคัญก็ เมื่อโอกาสนั้นมาก็ผมคิดว่าน้องก็ เต็มที่กับทุกๆไฟท์ในทุกๆไฟท์ทุกๆไฟท์ที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่เป็นแค่ต่อยน้องต่อยเสร็จแล้วก็พอแล้วก็หยุดแล้วก็อะไรเงี้ยผมให้น้องมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นเพื่ออนาคตไม่อยากให้น้องต่อยแบบเมื่อก่อน ต่อยไฟท์หนึ่งจบแพ้ก็ช่างชนะก็ช่างไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าผมอยากให้น้องมีเป้าหมายก็ผมว่าน้องในค่ายก็มีใครมีเข็มขัดผมก็อาชีพเป็นหลักแสนอยู่แล้วครับสำหรับน้องๆในค่ายทุกคนครับ
ฝาก FC แฟนมวยให้ติดตามน้องหน่อยพี่
ครับก็ฝาก FC ทีเด็ด99ครับแล้วก็วันโอม MBK นะครับก็ไม่ว่าเฮียเองตัวโอมเองน้องๆในค่ายทุกคนตั้งใจซ้อมแล้วก็ออกมาสู้ทุกคนครับก็หวังว่า FC ทีเด็ด99 FC วันโอม MBK จะอยู่เคียงข้างน้องๆทุกๆไฟตลอดไปครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้เราทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณเฮียตีทีเด็ด99แล้วก็พี่โอมมัน MBK ครับแล้วก็ขอบคุณแรงเชียร์จากบ้านพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับ แล้วขอบคุณ FC ทุกคนแล้วก็พี่น้องในค่ายทุกคนครับ
ขอบคุณครับ